กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงประกาศเตือนอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการเตรียมพร้อมรับมือฝนตกหนัก และก็ฝนที่ตกสะสม ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะจนถึง 23 พฤศจิกายนค่ะ เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่พัดปกคลุมเข้าบริเวณอ่าวไทย และก็ภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งจะส่งผลทำให้หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เกิดฝนตกหนักค่ะ วันนี้นะคะทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกออกประกาศเตือนฉบับที่ 3 เรื่องของคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย และก็ฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกไล่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง Songkhla ปัตตานียะลา และก็นราธิวาสนะคะ ซึ่งจังหวัดเหล่านี้จะได้รับอิทธิพลนะคะจากฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้ โดยให้ประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนที่ตกสะสม และก็ลมกรรโชกแรง ซึ่งอาจจะทำให้มีพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง แล้วก็ดินโคลนถล่มได้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาสำหรับคลื่นลมนะคะบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ โดยคาดว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ฉะนั้นขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว ขณะเดียวกันพายุโซนร้อนกำลังแรงหม่านยี่นะคะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะที่ก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีนนะคะในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายน โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ซึ่งก็มีการประกาศให้ประชาชนนะคะที่จะเดินทางไปเกาะไหหลำของประเทศจีน ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทาง และยืนยันพายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยค่ะ